อรหันตผลแล้วแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ย จิตของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงคะอย่างจะไป คิดปรุงแต่งอดีตอนาคต แล้วก็มีผัสสะที่ไม่ชอบใจหรือชอบใจมากระทบนี่จิตจะเป็นยังไงคะ
ปกติสิ
มีโกรธไหมคะ
พระเจ้าบอกเครื่องวัดอรหันต์นะ ราคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้ โทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้ โมหะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้ จิตหรือวิญญาณขันธ์เนี่ยวิญญาณธาตุเนี่ย มันก็เกิดดับมันไม่รู้จักใครนะ มันเหมือนแสงกระฉาก เวลาโยมปล่อยวางแล้วว่าแสงไม่ใช่ของเรา นะแต่แสงก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะแสงยังทำงานเหมือนเดิม นะ อย่างเงี้ย แต่ไม่ วิญญาณนั้น ไม่มีของใครแล้ว แต่เดิมเป็นวิญญาณของสัตว์คือของผู้ยึดติดที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูก แต่ตอนนี้อวิชชาหมดแล้ว วิญญาณก็เป็นวิญญาณ ขันธ์ต่างๆก็เป็นขันธ์ของมันตามปกติ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่า
ไม่ได้เข้าไปยึดถือ
โดนพระอรหันต์โดนคนว่าจะ ก็รู้สึกว่าเรานี่ไม่ใช่เรา
ใช่
ก็ไม่ต้องโกรธไม่โกรธใช่ไหมคะ หรือว่าโกรธแล้วดับเร็ว
อาการจิตจะเป็นอย่างไรก็ตามแล้วแต่ที่ท่านฝึกฝนมา พระเจ้าจึงแบ่งอรหันต์เป็นสอุปาทิเสสนิพพานธาตุกับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุสอุปาทิเสสก็อินทรีย์ห้าของเธอยังตั้งอยู่เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัด เธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่เพราะความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะของเธออันใด อันนั้นเราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ พระสูตรนี้ต้องอ่านให้เต็มให้หมดนะ เพราะไม่งั้นจะเข้าใจผิด เพราะสอุปาทิเสอนุปาทิเสเนี่ยท่านตรัสทั้งพระสูตรเนี่ยเป็น ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นอรหันต์นะสิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เป็นพระอรหันต์ทั้งคู่ แต่พวกหนึ่ง นะ ยังรู้สึกสุขและทุกข์อยู่นะอีกพวกหนึ่งเนี่ย พระองค์ตรัสว่าเป็นพระอรหันต์อยู่จบพรหมจรรย์แล้วเช่นเดียวกันนะ แต่เวทนานั้นเป็นของดับเย็นในอัตภาพ อย่างนี้ ดังนั้นอาการจิตของพระอรหันต์เนี่ย พระเจ้าบอกไม่มีอะไรประมาณเครื่องวัดสอบใดๆไปตรวจสอบได้เลย ไม่สามารถบอกได้ และการอยู่ที่การฝึกฝนของท่านเนี่ยท่านฝึกฝนมายังไง ยมตัดแค่ไหนอ่ะ ในชีวิตของพระอรหันต์คนนั้นเนี่ย เดินมรรคมาแบบไหน เพราะในสายปฏิจจสมุปบาท สายใดสายหนึ่งก็ได้เห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่หลุดพ้นได้หมด โยมปล่อยให้จิตไหลมาจนถึง ชาติ แล้วโยมก็ทิ้งชาติ หรือไหลมาจนถึงภพแล้วโยมก็ทิ้ง หรือไหลมาจนถึงอุปาทานแล้วก็ทิ้งเห็นอุปาทานสี่ นะ โดยนัยยะอริสัจสี่ แล้ววางหรือเห็นตัณหาแล้ววาง หรือกระทบแค่เวทนาแล้ววางตัณหาต่างๆไม่เกิดไม่ไหลไป เขาก็จะมีอุปนิสัยความเคยชินในการฝึกมาแบบนั้น เวลาเป็นพระอรหันต์แล้วจิตจะไหลมาแค่ไหนแล้วก็หลุด ไหลมาแค่ไหนแล้วก็หลุด แต่ตั้งแต่จิตที่เริ่มเกิดขึ้น ไม่ใช่ของท่านตั้งแต่แรกแล้ว นะไม่มีความเป็นตัวท่านของท่าน ดังนั้นจึงมีวิธีระงับอธิกรณ์แบบพิเศษที่พระเจ้าตั้งไว้ให้ สำหรับพระอรหันต์คือสติวินิโยดาตับโบ นะเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ไม่มีความผิด พระอรหันต์ทำผิดก็ไม่มีความผิดเพราะทุกขณะจิตตั้งแต่แรกเกิดจนถึง จิตดวงนั้นดับไม่ใช่ของท่าน ท่านไม่มีความเข้าไปยึดในทุกขณะจิต ดังนั้นถึงจิตจะไปเกาะราคะโทสะโมหะ ก็ไม่ใช่ของท่าน <coughs> อย่างนี้ นั้นก็เลยไม่มีในตรงนี้ แต่สิ่งที่ท่านฝึกเป็นมาตรฐานก็คือเรื่องศีลใช่ไหม ดังนั้นจะบอกว่า เป็นพระอรหันต์แล้ว คงไปฆ่าคนได้มั้ง ก็คงไม่ขนาดนั้น เพราะว่าในระดับหนึ่งเนี่ย นะจะต้องมีมาตรฐานระดับหนึ่ง แต่ในอาการจิตที่ยังมีอกุศลอะไรเนี่ย นะอาจจะมีก็ได้แต่ความมีนั้นก็ไม่ใช่ของท่านอีกเหมือนกัน ดังนั้นเครื่องวัดก็เลยบอกว่าราคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโมหะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดูเครื่องวัดพระอรหันต์เนี่ย ถ้ามองเผินๆเหมือนกับปุถุชนไม่เห็นมีอะไรเลยก็ราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นแล้วดับไปผมก็ดับ นะโยมก็บอกผมก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน แต่ความเป็นตัวเราของเรามีเต็มอยู่ในนั้นแต่พระอรหันต์ไม่มีตั้งแต่แรก
อย่างสมมุติว่าเราโกรธโมหะโทสะเกิดขึ้นมันก็ต้องมีผลของการที่เรามีกุศลต่ออีกไหมคะ
ใช่
สำหรับพระอรหันต์เนี่ยค่ะ โทสะโมหะ ราคะยังเกิดอยู่ ดับไปแต่ว่าผลของการที่คิด อกุศลณช่วงนั้นที่ขณะยังไม่ดับมันก็มีผลสืบเนื่องมาไหมคะ
มีหมดนะ พระเจ้าตำหนิภิกขุเนี่ย ตำหนิแล้วก็มีตำหนิแล้วลาสิกขาไปก็มี ทนไม่ได้ มีผล นะ อย่างนี้ มันอยู่ที่ ฝ่ายรับผู้รับเนี่ย มีภูมิต้านทานขนาดไหนมีอินทรีย์ขนาดไหน ใช่ไหม มีอินทรีย์แก่กล้าดี ก็มองว่าที่พระเจ้าตำหนิเราเนี่ยคงจะเมตตาแน่นอน จะต้องหวังประโยชน์เกื้อกูลเราพากันปรารภความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณเถิด แล้วก็พากันไป ว่าคุมุทากันหมด อย่างนี้ มันมีผลหมดอ่ะ แต่อยู่ที่อินทรีย์ของเขาไง
มีผลแล้วมันก็จะเป็นวิบากตามมาไหมคะ
ก็นี่วิบากนะเขาสำเร็จไปก็มีพวกเวียนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ก็มี เพราะอินทรีย์ของเขาละ
แต่อรหันต์ก็จะไม่ตกต่ำมาแล้วก็คือได้อรหันตผลแล้ว
อย่างเงี้ย อรหันต์ตกต่ำไม่ได้โสดาบันก็ตกต่ำไม่ได้แล้ว
แต่ถ้ายังมีวิบากจิตที่เกิดจากผัสสะกระทบเป็นอกุศล
นะ
มัน
ที่โยมพูดเมื่อกี้โยมพูดถึงผลที่คนฟังพระอรหันต์คนนั้นมีอาการ
วนเวียน
ไม่ใช่หรือ
พูดถึงตัวพระอรหันต์
ไม่ใช่พูดถึงอรหันต์ไม่ใช่หรือ
พูดถึงตัวของท่านนะคะตัวพระอรหันต์
นะ ตัวพระอรหันต์จะมียังไงในเมื่ออาการจิตนั้นไม่ใช่ของท่านแล้ว นะ นี่เรากำลังพูดถึงผลโยมพูด ให้ผลไหมให้ผลในคนฟังให้ผลในให้ผลคนฟัง ใช่ไหม แต่ให้ผลอรหันต์ให้ผลอะไร ขันธ์ห้าไม่ใช่ของท่านทั้งหมดน่ะมันจะมีผลอะไรอ่ะ ไม่มีผลขันธ์ก็เป็นขันธ์ธรรมดาไป เป็นปกติ แสงแดดแม่น้ำลำธารดินน้ำไฟลม มันก็เป็นของมันวิญญาณธาตุก็เป็นธาตุเหมือนก้อนดินก้อนกรวด ธรรมดาไม่มีอะไร นั่นคือมุมมองของท่านทุกขณะจิต จิตดวงหนึ่งตั้งแต่เกิดเลยเห็นทันหมดตั้งแต่เกิดจนทั้งดับตั้งแต่เกิดจนทั้งดับ ไม่ใช่ของท่านหมดเลย จะไปส่งผลอะไรกับท่าน อย่างเนี้ย
แปลว่าสมมติว่าเห็นโกรธท่านเห็นโกรธแล้วก็ดับก็เห็นดับเหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่ แล้วจะใช้ประโยชน์จากอาการจิตนั้นไหมล่ะ ใช่ไหม นั้น ถ้าพระอรหันต์ผู้นั้นไม่ใช้ประโยชน์ หรือว่าไม่เห็นประโยชน์อย่างผู้เจ้าไม่ใช้ประโยชน์ไม่เห็นประโยชน์ พระสารีบุตรก็เรียกพระเจ้ากำลังขวนขวายน้อย เห็นภิกขุเนี่ยส่งเสียงดังอื้ออึง นะ บางทีผู้เจ้าพูดตำหนิ แต่ครั้งนี้ผู้เจ้าไม่ตำหนิ เฉยไล่ออกไปให้หมด พระสารีบุตรบอกผู้เจ้าขวนขวายน้อยคือไม่อยากสอน นะ เฉยๆมันแล้วแต่ ไม่สามารถประมาณวัดสอบพระอรหันต์ได้เลยว่า ท่านจะยังไง ใช่ไหม แล้วเมื่อท่านขวนขวายน้อย ควรทำอย่างไร พระสารีบุตรก็คิดแบบหนึ่งโมคคัลลานะก็คิดแบบหนึ่ง นั่งข้างๆพระเจ้าทั้งคู่ ใช่ไหม ลูกศิษย์ตัวเองถูกไล่ออกไปหมดเลย พระเจ้าคง ทราบแล้วล่ะพระสารีบุตรคิดอะไรโมคคัลลานะคิดอะไร ก็เลยถามซะเลย พระสารีบุตรเมื่อกี้ที่เราไล่ลูกศิษย์ของเธอออกไปเธอคิดยังไง เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงขวนขวายน้อย ต้องการประกอบสุขวิรธรรมในทิฏฐธรรม ข้าพงก็ขวนขวายน้อยบ้าง สารีบุตรรอก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน โมคคัลลานะ ขณะเราไล่ลูกศิษย์ของเธอออกไปเธอคิดยังไง เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขวนขวายน้อย ต้องการประกอบสุขวิรธรรมในทิฏฐธรรม ข้าพงและสารีบุตรจะช่วยกันสอนภิกขุต่อไป ใช้ได้ หันมาสารีบุตรอย่าให้ความคิดนี้เกิดขึ้นกับเธออีกนะ โดนไหม เนี่ย อัครสาวกเบื้องขวานะเก่งรองจากผู้เจ้าลงไป นะ จึงบอกว่าผู้เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ไม่พลาด นะ เป็นพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย วัดคือจากพระสารีบุตรเทียบเคียง พระสารีบุตรองค์เดียว เพราะพระสารีบุตรผู้เจ้าชมเองว่าเก่งรองจากท่านลงไปแล้วไม่มีใครละ สาวกในโลกนี้เท่าพระสารีบุตร นั้นถ้าพระสารีบุตรพลาดเป็นตัวอย่าง ให้เราเห็นว่า กับพระพุทธเจ้าเนี่ยชัดเจนว่าพระเจ้าเนี่ยผิดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวก็ตาม แต่ในความเป็นสาวกพลาดได้ นะ อย่างนี้ ดังนั้นการที่พระเจ้า ทำอย่างนี้ พระเจ้าก็หวังในความเมตตา นะ ผลกระทบต่อลูกศิษย์มีไหม ก็มีบ้างตามอินทรีย์ของเขา นะ หนีไปก็มี นะ อย่างสุนัขตะ พระเจ้าหันไปว่าโมฆะบุรุษสึกเลย มีหมดนะ ผ้าขาวมาบวชเนี่ยสามเณรมาบวชเป็นเณรเป็นภิกขุถูกดุด่าว่า หนีกลับไปเยอะแยะ มีทั้งทนได้มีทั้งหนีไป ฝึกให้อดทนก่อน ผ่านเรื่องข้อวัดการบอกสอนดุด่าว่ากล่าวก่อนกว่าจะออกมาเป็นภิกขุแต่ละรูปเนี่ยโยม น่วมมาแล้วทั้งนั้นนะโดน ดุด่าว่ามานะเพราะฆราวาสเข้ามาเนี่ยไม่เนียบนะมีข้อบกพร่องเยอะแยะ นะ
แต่ว่าพระอรหันต์ก็คือยังมีขันธ์ห้าแต่ว่าไม่ได้ยึดว่าเป็นของเรา อย่างนั้นได้ใช่ไหมคะ
พระอรหันต์ที่ยังไม่สิ้นชีวิตก็มีขันธ์ห้านะคนที่สำเร็จก่อน นะ
ก็ยังไปมีไปปรุงแต่
แต่ก็ไม่ใช่ของท่านละ
งอดีตอนาคตเหมือนปกติปุถุชนไหมคะ ในด้านความ
แล้วถ้าไม่มีจิตอยู่ตรงไหนอ่ะจิตนิ่งเฉยๆแล้วไปกองไว้ตรงไหน
จิตอยู่อุเบกขาอุเบกขา
อุเบกขาแล้วจิตไม่ดับเหรอ วิญญาณจะอยู่อุเบกขาตลอดทั้งชีวิตไม่มีขยับเลย ผู้เจ้ายังขยับเลย นะ โยมคิดตรรกะตรงข้ามสิ อ๋อพระอรหันต์ต้องไม่ฟุ้งซ่านอ่ะแล้วจิตไม่ฟุ้งแล้วจะอยู่ตรงไหน นะอยู่ที่เดียวที่เดียวตลอดเลยเหรอ ไม่ขยับเลยเหรอแล้วพระเจ้าบอกจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนแล้วยังไงล่ะแล้วดับไปแล้วจะไปไหนอ๋อไม่ไปขันไหนเลยเหรอวิญญาณวนอยู่ในขันทั้งสี่อ๋อจะวนอยู่ที่เดียวนะ อยู่นี่ตลอดเลยทั้งวันทั้งคืน นะพระอรหันต์ก็ไม่ต้องพูดสิ การพูดเนี่ยออกมาจากสัญญาก็ต้องเกาะสัญญาอยู่ดี การจะยินการจะกินจานการจะขยับเคลื่อนไหวก็ต้องไปเกาะขันธ์ต่างๆนะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ใช่ป่ะคิดให้ละเอียดคิดให้รอบคอบเลย
ขอโอกาสกับพระอาจารย์ครับ เรื่องเกี่ยวกับพระอรหันต์ที่ท่านเป็นอนุปาทิเสสะเนี่ยนะครับ แต่จะใช้วิธีไข้ครวญอย่างนี้ได้ไหมครับพระอาจารย์
อืม
คือคนจำนวนมากเนี่ยแม้กระทั่งผมเองก็เคยเป็นว่า
อืม
เราใช้ความเคยชินของเราเนี่ย ในความเป็นสัตว์เนี่ยไปเทียบกับความเป็นอรหันต์
ใช่ ใช่
ซึ่งมันเทียบไม่ได้
ที่มันไกลกันมากอืม
ใน ผมอยากกราบเรียนอย่างนี้นะครับคือความเป็นอรหัตผลเนี่ย อาจจะอยู่ในนิยามที่ว่ามีการแยกออกมาแล้วระหว่าง ความเป็นสัตว์นั่นแหละท่านได้เป็นวิมุตติญาณทัศนะออกมาแล้ว
อืม ใช่
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยขันธ์ทั้งห้าของท่านเนี่ย มันยังไม่แตกทำลาย
ใช่
มันยังอยู่ได้ที่ความปรุงแต่งไปเรื่อยๆ
อืม
จะมีอะไรเข้ามากระทบก็แล้วแต่ผัสสะท่านก็ยังเกิดเวทนาท่านยังเกิดตัณหาท่านก็ยังเกิดแต่อย่างที่พระอาจารย์เมตตา
ใช่
บอกสอนเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
ว่าแต่ละท่านแต่ละรูปเนี่ยท่านฝึกมาไม่เท่ากัน บางท่านเนี่ยท่านอยู่ในสภาพของวิมุตติญาณทัศนะเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อืม
ท่านมองกลับเข้าไปในขันธ์ว่าเฮ้ยมันกำลังทำงานแล้ว
อืม
ท่านจับทันตรง ผัสสะ
อืม
ท่านทิ้งผัสสะตรงนั้นจบปฏิจจเส้นนั้นจบละ
อืม อืม
การทำงานของขันธ์ห้าในช่วงนั้นจบละ
อืม
ถ้าบางท่านบางรูปอาจจะฝึกมาจนถึง อุปาทานแล้วค่อยทิ้งได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นการแยกการทำงานกันแล้ว
อืมใช่ อืม
ระหว่างส่วนที่เป็นวิมุตติญาณทัศนะหรืออดีตที่เคยเป็นสัตว์นี่แหละ
อืม
ถูกแยกออกมาแล้วและขันธ์
อืม
ซึ่งสัตว์เคยไปยึดเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมาแล้วแต่มันยังทำงานอยู่เท่านั้นเอง
อืม อืม
รอจนกว่ามันจะ
แตกทำลายไป
กลายแตกทำลายไป
อืม
วิญญาณไม่มีที่ตั้งก็ดับไป
อืม
ทุกอย่างก็จบการปรุงแต่งก็จะไม่มีละก็นั่นก็คือเป็นการเข้าไปสู่นิพพานโดยสมบูรณ์แล้วนั้นไม่มีธาตุขันธ์จะพิจารณาลักษณะนี้ได้ไหม
อืม ใช่ แล้วก็อย่างเนี้ย หนูที่นั่งข้างหน้าเนี่ยพระหลานนี่หลานหลานหลานคนนี้ เข้าในว่าสัญญานาสัญญายตนะได้
ครับ
หลานคนนี้ เข้า รูปสัญญาได้แค่ฌาน
ครับ
1 2 3 4 หลานคนนี้เป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา
ครับ ครับ
ไม่ได้ฌาน 1 2 3 4 แต่บรรลุเร็ว
ครับ
นะ เมื่อเป็นพระอรหันต์กันทั้งหมดแล้วเนี่ย วิหารธรรมเครื่องอยู่ของพระอรหันต์ทั้งสามคนนี้จะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับอาจารย์
ไม่เหมือน เอ๊ะทำไมพระอรหันต์คนนี้นั่งนิ่งเฉยอยู่กันในวสัญญานาสัญญายตนะ
ครับ
ตลอดชอบใจ
ครับ
นะพอใจ นะอย่างนี้ เขาก็เฉยๆ
ครับ
พระมหากัปปินะ ไปอยู่ที่ไหนก็นิ่งเฉยกายไม่ไหวติง กายมาเห็นก็เอ๊ะ ทำไมไม่ขยับอะไรเลยพระมหากัปปินะ
ครับ
นะ คนที่สอง ไม่ได้เข้าในวสัญญาเข้าอรูปสัญญาไม่ได้
ครับ
เจริญฌาน1 2 3 4 คนนี้ก็
ครับ
ชอบใจในตรงนี้ ชีวิตที่เหลือของเขา ก็จะอยู่ในสุขวิหารธรรมตรงนี้
ครับ
คนนี้ เข้าฌานอะไรไม่ได้เลย
ครับ
แต่บรรลุแล้ว นะ ก็ อยู่ด้วยวิธรรมอีกแบบหนึ่ง
มีวัดปฏิบัติของท่านอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
เช่นท่านก็จะอยู่ด้วยอานาปานสติสมาธิ อย่างนี้ พระเจ้าแนะนำยังไง ให้พระอรหันต์ทั้งหลายทำอะไร เจริญสติปัฏฐานสี่
ครับ
เพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ขันธ์จะได้อยู่เป็นสุข
ครับ
นะ ไม่เจ็บป่วยล้มตายง่ายๆนะ
ครับ
เพราะว่าดำรงขันธ์ด้วยสภาพที่ดี ใช่ไหม ไม่ต้องไปทรมานตนให้ลำบาก นะ นั้นก็แนะนำให้ภิกขุเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็ไม่ค่อยได้แนะนำอย่างอื่นใช่ไหม
ครับ
แต่ก็แล้วแต่ใครพระอรหันต์รูปใด จะชำนาญเชี่ยวชาญหรือชอบใจ
ครับ
ในวิหารธรรมแบบใด ไม่สามารถบอกได้
ครับ
นะ อากัปกิริยาต่างๆก็จะออกมาไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างนี้ นะต่างกันแน่นอน พระอรหันต์ในครั้งพุทธกาลเป็นพันๆรูป บ้างก็นั่งนิ่งอย่างพระมหากัปปินะ
ครับ
ถ้าธาตุเดียวกัน นะ บ้างก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้น
ครับ
บ้างก็มีวาทะว่า คนถอยคนถอย
ครับ
นะ ซึ่งอดีตท่าน สะสมมาอย่างนั้น เป็นพระมาหลายร้อยชาติต่อเนื่อง ทิ้งนิสัยนี้ไม่ได้ยังติดมาอีก นะ ก็พระเจ้าก็ไม่ตำหนิอะไร อย่างนี้ พระเจ้าจึงบอกไม่มีประวานเครื่องวัดสอบใดๆเลยไป วัดสอบความเป็นอรหันต์ได้วัดสอบไม่ได้ นะ แล้วก็ดูไม่ได้ด้วย
ครับ อาจารย์ครับด้วยเหตุที่ พระอรหันต์เนี่ยวิมุตติญาณทัศนะของท่านเนี่ยแยกออกมาจากขันธ์ทั้งห้าแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ยังมีคล้ายๆกับเป็นโมเมนตัมหรือแรงเฉื่อยของขันธ์ห้าที่ยังทำงานต่อไปเรื่อยๆด้วยเหตุนี้จึงพระอาจารย์พระพุทธเจ้าถึงทรงบัญญัติเรื่องของสติวินัย
อืม อืม ใช่
คือถ้ามันมีเหตุอาบัติอะไรต่างๆขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นผลจากการปรุงแต่งของขันธ์ของท่านที่ยังเหลืออยู่
ใช่
แต่ท่านจริงๆเนี่ยที่เป็นวิมุตติญาณทัศนะแล้วเนี่ยได้อรหัตผลแล้วเนี่ย ท่านก็มีหน้าที่แค่เบรกมันเท่านั้นแหละว่าการปรุงแต่งจะหยุดตรงไหนแล้วแต่ความสามารถของท่านเพราะฉะนั้นความผิดที่เกิดจากการปรุงแต่งของขันธ์ซึ่งท่านไม่ได้ยึดแล้วเนี่ย
อืม ใช่ อ่า
ก็จะเอามาเป็นความผิด
ไม่มีไม่ได้
คงไม่ได้ก็เลยทรงบัญญัติสติวินัยครับอาจารย์
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นเหตุเป็นผลนะครับ ครับ
อืมมันเหมือนกับ
ครับ
ลูกมะพร้าวหล่นมา
ครับ
โดนรถระบุมา
ครับ
นะ หรือมาใส่หัวคนตายใครผิด
ครับ
นะคนผิดไม่ได้ นะการกระทำของพระอรหันต์เหมือนลูกมะพร้าวหล่นมาตุ้ม
ครับ ครับ
ไม่รู้ นะไม่มีเจ้าของ นะ ของใครก็ไม่รู้ มันไม่มีเจ้าของเรายอมจะไปหาใครผิดนะ ใช่ไหม ไม่มีละ
ครับกราบขอบพระคุณนะอาจารย์ครับ
ต้องมองให้ พระอรหันต์นิพพานแล้วไปไหน เกิดใช่หรือไม่ ไม่ทั้งคู่ ไม่เกิดแล้วจะไปไหน ผิดอีกเหมือนกันถามผิดนะ วัชชาเคยถามพระเจ้าตรงนี้มานะพระอรหันต์ไปเกิดใช่ไหมพระเจ้าบอกไม่ใช่ งั้นไม่ไปเกิดใช่ไหมพระเจ้าบอกไม่ใช่ งั้นทั้งเกิดและทั้งไม่เกิดไม่ใช่ งั้นเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ ดีมาก วัชชาบอกไม่ศรัทธาพระเจ้าแล้วพอกันที พระเจ้าบอกสมควรแล้ววัชชาที่จะงง นะ นะซ้ำเติมอีกนะ พระเจ้าก็เลยบอกว่าวัชชา เธอเห็นกองไฟที่ลุกโพลงอยู่ตรงหน้าไหม วัชชาบอกเห็น เธอรู้ไหมว่ามันลุกด้วยอะไร รู้สิหญ้าและไม้แห้ง ถ้าไฟมันดับไปเนี่ยเธอรู้ไหม รู้ทำไมจะไม่รู้ มันดับไปเพราะอะไร ก็เพราะว่าหญ้าและไม้แห้งมันหมดไปเชื้อมันหมด และถ้าเราถามว่าเปลวไฟที่ดับไปเนี่ยมันไปทางทิศเหนือใต้ออกตก วัชชางง นะเปลวไฟมันจะหายไปไหนมันดับมันก็ดับไปเฉยๆมันไม่ใช่วิ่งจูดหายไปทางทิศเหนือจูดหายไปทางทิศใต้ไม่มี เนี่ย พระเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้น พระหลานตายแล้วก็สูญไปเฉยๆดับไปเฉยๆเหมือนเปลวไฟนี่แหละ ไม่ได้ไปไหน มันเป็นคำถามภายใต้ตัวตนมีตัวอะไรจะไปไหนเนี่ยมันไม่มีเพราะพระอรหันต์ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตน เพราะว่าเกิดไม่ปรากฏ สิ่งที่จะบัญญัติอัตตาเหตุผลในการบัญญัติอัตตาต้องมีการเกิดปรากฏ โยมจะบัญญัติกระดาษก็ต้องมีกระดาษโผล่มาให้เห็น โยมจะบัญญัติฝุ่นลูบไปต้องมีฝุ่นมาให้เห็นเนี่ยนะ จะบัญญัติอะตอมอิเล็กตรอนก็ต้องมีเนี่ยนิดนึงเนี่ยโผล่มา แต่ในเมื่อเกิดไม่ปรากฏจะเรียกมันว่าอะไร เนี่ยเรียกอะไรไม่ได้บัญญัติอะไรไม่ได้เลย นิพพานจึงเป็นสิ่งที่บัญญัติอะไรไม่ได้ เพราะเกิดไม่ปรากฏณอุปาโทปัญญายติ ไม่ปรากฏมีการเกิดแล้วจะบัญญัติอะไรกับมันได้ มันเป็นสิ่งเดียวที่บัญญัติอะไรไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่บัญญัติได้ก็คือต้องอุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏ นั่นคือระบบของสังคตะคือขันธ์ห้า นะส่วนอสังคตะหรือนิพพานเนี่ยอสังคตะเป็นชื่อแทนนิพพาน มันไม่มีการเกิดนะโยม นะ เนี่ยมันไม่เกิดทำยังไงอ่ะ นะ เมื่อมันไม่เกิดมันก็ไม่มีการดับเหมือนกัน นะไม่เกิดไม่เสื่อมไม่ดับนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มีการเกิดปุ๊บจะเสื่อม นะ นี่ลักษณะการพูดของพระเจ้าเนี่ยอันเนี้ยไม่พูดเรื่องดับเห็นไหม ดังนั้นเวลาพูดคุณสมบัติของสังคตะพูดหลายแบบนะ อันนี้แบบนึงโยมจะเห็น อันนี้คือพูดเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆ ตัวเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยคือทิฏฐสารยถตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเช่นก้อนน้ำแข็งตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยละลายปุ๊บทุกวินาทีเลยเสื่อมตลอด จริงๆทุกอย่างก็เสื่อมอยู่ทุกวินาทีแต่เรามองไม่เห็นสังเกตไม่ออกนะ